ชายจะไม่แต่งงานกับผู้หญิงแบบนี้เด็ดขาด ข้อ 1 ผู้หญิงที่ขี้เกียจสันหลังยาว คงไม่มีผู้ชายคนไหนนะคะ จะเลือกผู้หญิงที่ขี้เกียจแล้วก็ทำอะไรไม่เป็นเลยนะคะ เข้าบ้านไปก็สกปรกรกรุงรังไม่ทำความสะอาดบ้านกับข้าวกับปลาเนี่ยก็ไม่เตรียมให้แฟนให้สามีนะคะ แล้วก็หยิบจับอะไรก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ ไม่ทำการทำงาน คอยแบมือขอแต่แฟนขอสามีแต่เพียงฝ่ายเดียวเนี่ยแล้วก็ไม่มีเป้าหมายไม่มี passion ในชีวิตนะคะ ผู้ชายขอโบกมือลาแน่นอน ดังนั้นถ้าสาวๆคนไหนมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่ควรปรับเปลี่ยนโดยด่วนนะคะ ให้คุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะคะทำความสะอาดบ้านทำอาหารไม่เป็นก็ฝึกเรียนรู้ได้นะคะ แล้วก็มีเป้าหมายมี passion ในชีวิตหางานทำนะคะ แล้วคุณเนี่ยจะกลายเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าในสายตาผู้ชายทันทีนะคะ ข้อ2นะคะ ผู้หญิงที่ปากร้ายไม่ให้เกียรติ ผู้หญิงแบบนี้นะคะ รับรองขึ้นคานแน่นอนใครอยู่ด้วยแล้วเนี่ยไม่มีความสุข เพราะว่าเห็นหน้าก็มีแต่ด่าด่าด่าหาคำบ่นคำด่าคำหยาบคายมาด่าสารพัดผู้ชายนะคะ เดินถอยห่างจากผู้หญิงแบบนี้แน่นอนนะคะ ซ้ำร้ายหนักกว่านั้นนะคะบ่นด่าแฟนสามีต่อหน้าเพื่อนหรือว่าตามที่สาธารณะโดยที่ไม่ให้เกียรติเลยนะคะ ข้อ 3 ผู้หญิงที่เอาแต่ใจไร้เหตุผล ผู้หญิงแบบนี้ค่ะเป็นผู้หญิงที่ง้องแง้งทำตัวเหมือนเด็กนะคะ อยากให้แฟน อยากให้สามีเนี่ยตามใจเสมอนะคะทำตัวเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาล คนทั้งโลกเนี่ยต้องตามใจคุณเสมอผู้ชายนะคะเขาเบื่อนะคะ ผู้หญิงแบบนี้แรกๆเขาอาจจะตามใจคุณแหละเขาอาจจะแบบว่าดูน่ารักในสายตาผู้ชาย แต่พอนานๆเข้านะคะ ผู้ชายโบกมือลาแน่นอน ข้อ 4 ผู้หญิงที่ปากหนักปากพร่อย ผู้หญิงที่ปากหนักเนี่ยหมายความว่าเวลาที่อยากได้อะไรนะคะ ก็ไม่พูดไม่จาเงียบตลอดหรือว่าเวลาที่มีเรื่องมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็ไม่เคลียร์ปัญหา เงียบปากหนักไม่พูดผู้ชาย เขาไม่รู้นะคะว่าคุณต้องการอะไรดังนั้น คุณต้องพูดให้ชัดเจน มีปัญหาหรือว่าต้องการอะไรเนี่ยก็บอกผู้ชายมันชัดเจนเลยส่วนผู้หญิงปากพร่อยก็คือ ผู้หญิงที่พูดไปมั่วทั่วไปหมดนะคะ อะไรที่ไม่เป็นความจริงก็พูดปากพร่อยไปหมดนะคะ โดยที่ไม่มีความจริงอยู่ในนั้นเลยนะคะ ผู้ชายเขาไม่ชอบผู้หญิงแบบนี้แน่นอนนะคะโบกมือลาแน่นอนนะคะ ข้อ 5 นะคะ ผู้หญิงที่เห็นแก่ตัว ผู้หญิงที่เห็นแก่ตัวนะคะ เป็นผู้หญิงที่จะเอาแต่ได้แต่เพียงฝ่ายเดียว เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แล้ว ต้องการให้ผู้ชายเนี่ยเปย์แต่เพียงฝ่ายเดียว โดยที่ตัวเองเนี่ยแบบว่าเห็นแก่ตัวไม่ช่วยเหลือหรือว่าไม่ให้ผู้ชายเลย ผู้ชายนะคะ เขาจะรู้สึกว่าถ้าเขาทนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะเขาจะรู้สึกว่าเขาโดนเอาเปรียบนะคะ ดังนั้นคุณต้องเป็นฝ่ายให้ด้วยนะคะ ให้ด้วยความเต็มใจแล้วคุณจะได้รับกลับคืนมาเช่นเดียวกัน และนี่ก็คือลักษณะของผู้หญิงที่ผู้ชายไม่มีทางจะแต่งงานด้วยเด็ดขาดหรือว่าแต่งกันไปแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะอยู่จนแก่จนเฒ่าได้ ก็มีอันต้องหย่าร้างแล้วก็เลิกลากัน ลองเช็คดูนะคะสาวๆถ้าคุณมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่นะคะ ปรับเปลี่ยนได้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้นะจ๊ะสาวๆ